สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และในวันนี้ครับมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's โดยในวันนี้ครับเราไม่ได้มาเล่นเกมกันหรือว่ามาพูดถึงทฤษฎีหรือสรุปเนื้อเรื่องแบบนั้น แต่ว่าในวันนี้เราจะมานั่งดูคลิป found footage กัน โดยคลิปนี้มีชื่อว่า The Case of Edward Morris ซึ่งเป็น FNAF VHS จากผู้สร้างที่มีชื่อว่า Battington ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิปจำพวกนี้เนี่ย ก็น่าจะได้เห็นชื่อของบุคคลนี้ผ่านตากันมาบ้างแล้วแหละครับ เอาจริงแล้วผมก็เคยทำคลิปของเขามาเยอะแล้ว เพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าระดับขึ้นหิ้งเลยก็ว่าได้ และในวันนี้ครับเราจะมาดูคลิปนี้กัน ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ FNAF มากสักเท่าไหร่นัก เพราะว่า Edward Morris เนี่ยเราแทบจะไม่ได้ยินชื่อเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าให้คิดซะว่าเป็นหนึ่งใน scenario หรือว่าเป็นหนึ่งในสถานการณ์แล้วกันเนาะว่าได้มีบุคคลคนหนึ่ง ได้เข้ามาที่ร้าน Freddy Fazbear ด้วยความบังเอิญครับ แต่ว่าเขากลับไม่รู้เลยว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังรอเขาอยู่ครับ ประมาณนั้น คลิปนี้มีความยาวประมาณ เจ็ด นาทีครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นอย่างไรครับ ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอาละครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกัน อันนี้ผมต้องพูดไว้ก่อนว่า Battington ความจริงแล้วเขาจะมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่ครับ นั่นคือ Harmony and Horror เนาะผมไม่รู้ว่าโปรเจกต์ที่เขากำลังจะทำในอนาคต ซึ่งเขาบอกใน description คืออะไรนะครับ ดังนั้นผมขอโปรโมทให้เขาในจุดนี้เลยแล้วกันเนาะซีรีส์ Harmony and Horror เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆนะครับ ผมดูไปประมาณ สองสาม ตอน บอกตามตรงว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจาก FNAF ได้ค่อนข้างจะ perfect มากๆเลย และผมอยากให้ทุกคนไปดูกันจริง ๆ ครับ จะดูใน channel ผมก็ได้หรือว่าดูใน channel ต้นฉบับก็ได้นะครับ ลองไปดูกันนะ ตอนนี้เหมือนจะมีอยู่สองซีซั่นนะครับ ซึ่งเขากำลังทำซีซั่นสองอยู่ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ อันนี้โปรโมทให้เขาเลย ซึ่งพอโปรโมทเขาแล้วก็มาโปรโมทผมหน่อยแล้วกันเนาะ ในตอนนี้ผมมี Discord ของตัวเองแล้วนะครับ ก็ความจริงมีนานแล้วแต่ว่าผมเปิดให้เฉพาะสมาชิก แต่ว่าในตอนนี้เปิดให้กับทุกคนแล้วนะครับ โดยสามารถกดลิงก์ที่ description สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถมาพูดคุยกันใน channel นั้นได้ มาถามผมเรื่องทฤษฎีหรือว่ามาพูดคุยกันเรื่องสัพเพเหระก็ได้ ยังไงก็ถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเนี่ย ก็สามารถมาเข้ากลุ่มได้ที่ description ด้านล่างเลยแล้วกันเนาะ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกับเคสของ Edward Morris ครับ ไป อ่าจะเป็นแบบว่าแนว VHS แบบว่าเป็นเหมือนอ่า training tape หรือว่าเป็นเทปข่าวนะครับ ประมาณนั้น มีคำเตือนครับ footage ที่เรากำลังจะได้ดูในต่อไปนี้ จะมีแสงวูบวาบครับ มีเสียงที่ดัง แล้วก็มีกราฟิกหรือว่ามีภาพที่ชวนสยองขวัญครับ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันนะ โอเคครับ ได้เลยครับพี่ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า found footage ที่ตัว Edward Morris น่าจะเป็นคนถ่ายขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ประตูคุ้นๆเนาะแต่ว่าผมไปเช็คละนะครับ คือผมคิดว่าประตูนี้เนี่ยน่าจะเป็นประตูเดียวกันจากเทปของ Spring Trap แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เออ โอเค อันนี้คือผมมาดูครั้งแรกนะ อันนี้ต่างจากครั้งอื่นๆนะครับที่ผมจะดูให้ครบก่อนเนาะ แล้วค่อยมาอธิบายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือความรู้สึกแรกจริงๆ อ่า ดูเหมือนว่า Edward Morris จะทำการเข้าไปในห้องนี้ครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นว่าจะมีหุ่น Animatronic ในนั้นด้วยนะฮะ โอเค นั่นไง มีตู้ arcade ครับ แล้วก็มีหุ่น Animatronic ต่างๆ มีคอมอยู่ด้วยครับ ซึ่งเขียนโค้ดเอาไว้อยู่ น่าจะเป็นโค้ดที่เอาไว้ใส่ตัวหุ่นยนต์ Animatronic นะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วเรายังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะ ในจักรวาลหลักเนี่ย เขาเพิ่งมาอธิบายจริงๆในตัว Security Breach ดี แอล ซี Rune ด้วยซ้ำ จากการปรากฏตัวครั้งแรกของ The Mimic ครับซึ่งแม้แต่ตัวเกโกรี่เองแล้วก็ข้อมูลในหนังสือเนี่ยก็ทำการบอกว่าตัว Mimic นั้นเขาถูกสร้างขึ้นมาเมื่อนานมาแล้ว ในยุคประมาณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อะไรทำนองนั้นเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราแทบจะไม่ได้ตั้งคำถามเลยครับว่าแท้ที่จริงแล้วหุ่นเฟรดดี้ บอนนี่ ชีก้า และก็ฟ็อกซี่สามารถเดินได้ยังไงกันแน่โอเค ไอ้เจ้าตัวแรกๆเนี่ยเขาอาจจะสามารถเคลื่อนไหวได้โดยอ้างอิงจากพลังของ Remnant ซึ่งเป็นสารที่กลั่นออกมาจากความโกรธเกรี้ยวของเหล่าเด็กๆที่เสียชีวิต และก็ถูกยัดศพเข้าไปในหุ่นตัวนั้นๆ แต่ว่าหุ่นตัวอื่นๆล่ะ เขาสามารถเคลื่อนไหวกันได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น Toy Animatronic ครับ หุ่นยนต์เหล่านั้นแทบจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลย และก็ไม่ได้ถูกยัดศพเข้าไปในนั้นอีกด้วย ในตอนนี้เราก็น่าจะพอรู้อะไรบ้างแล้วครับ ว่าหุ่นเหล่านี้แท้ที่จริงแล้วก็มีระบบ เอ ไอ มีการใส่โค้ดเข้าไปในนั้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าหุ่นเหล่านั้นมันอาจจะถูก corrupt ครับ หรือว่าถูกครอบงำโดยพลัง Remnant อะไรแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งครับ ในภาคอนาคตเลย ไม่ว่าจะเป็น Help Wanted สอง หรือว่าภาคต่อๆไปในอนาคตนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เมื่อกี้เป็นหุ่นบอนนี่นะครับ แล้วก็เฟรดดี้กับชีก้าจะอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยมีฟ็อกซี่ด้วยนะครับ โอ้โห เพิ่งเห็น ซึ่งก็เป็นดีไซน์ตามสไตล์ของ Battington เลยเนาะ บอกได้เลยว่าน่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ สไตล์นี้นะฮะ โอเค อ่า Edward Morris ก็ทำการถ่ายรูปออกมาครับ เป็นเหล่า อ่า เฟรดดี้ ชีก้า แล้วก็ฟ็อกซี่นะ โอ้โห แล้วทำไมรอบนี้เหมือนกับหุ่นมันมองหน้าเอ็ดวาร์ดวะ แต่เฟรดดี้ไม่ได้มองครับ เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย เอา ทำไมมือบอลอย่างนั้นน่ะ จู่ๆก็ ผลักหุ่นเฟรดดี้ล้มคว่ำเลยครับ แล้วยังไง เฮ้ แล้วเมื่อกี้มันหันหลังไปครับ เจออะไรหรือเปล่า อ่าถ่ายหุ่นเฟรดดี้ที่ อ๋อ ดูเหมือนจะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง อ่า FNAF ภาคสองนะครับ เออ ประมาณนั้น เพราะว่า อ่า หุ่นเฟรดดี้มันเริ่มกลายเป็นวิเทอร์เฟรดดี้แล้วนะครับ มีรอยผุพังแบบนั้น อุ้ย โอเค เหมือนออกจากห้องมาแล้วครับ แล้วก็ เหมือนจะกลับเหรอ คือเขามาทำไมตั้งแต่แรกกันก่อน เอ๊ะ เหมือนบอนนี่หายไปครับ ได้ยังไงกันน่ะ เอ็ดเวิร์ดงง เอ็ดเวิร์ดทำอะไรบางอย่าง อุ้ย เฮ้ย จู่ๆบอนนี่ก็มาอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วชี้อะไรบางอย่างครับ ตรงโน้น ทำอะไรอ่ะ เอ็ดเวิร์ดงง ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า เอ็ดเวิร์ดไปเช็คดูซิ เอ็ดเวิร์ด โอ้ย ผมชะเง้อมองตามเอ็ดเวิร์ดเลยเนี่ย สัญญาณหายแล้วครับ นี่ไง คือเขาอ้างอิงตาม อ่า วิเทอร์บอนนี่เลยนะครับ อันนี้คือหน้ากากตรงหน้าหายนะ ฉะนั้นอันนี้น่าจะอยู่ในไทม์ไลน์ FNAF สอง อย่างแน่นอนนะครับ พูดอะไรอ่ะ Stranger ครับ ผู้แปลกหน้า เฮ้ อุ้ย เสียงแปลกๆนั่นมันชี้อยู่อะ ลองเช็คดูสิ โอ้โห วิลเลียม สปริงบอนนี่ครับ อุ้ย หนี โอ้ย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  โอ้โห มายืนดักแล้ว ขนลุกฮะ อุ้ย ทำอะไรอะ What งง คือเหมือนกับว่า สปริงบอนนี่เขาจะขังเอ็ดเวิร์ดไว้เหรอ พวกเราละทิ้งรอยยิ้มของเราเอาไว้ ตอนนี้มีลูกกวางตัวใหม่มาให้เขาได้เล่นแล้ว ฮะ เสียงร่ำไห้ของเรานั้น จะไม่มีทางได้ยิน ลูกกวางนั้นจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ แย่แล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นบอนนี่คุยกับเพื่อนๆหรือเปล่า กล่องว่างๆนั่นจะช่วยปกป้องเขา กล่องอะไรอ่ะ ดวงตาสีเงินจะไม่มีทางเห็นมันได้ หนีไปซะ ลูกกวางตัวน้อย ลูกกวางนี่คือเป็นแบบ represent ถึงการโดนล่านะครับ ประมาณนั้น ก่อนที่ความหวังทั้งหมดจะสูญสลายไป โอ้แย่ละ วิ่งหนีไปซะ ลูกกวางตัวน้อย ไม่น่ารอดนะผมว่านะ กระต่ายสีทองอยู่ที่นี่แล้ว ผมว่า Edward Morris ต้องเป็นเด็กอย่างแน่นอนครับ แบบนี้ไม่มีทางอื่น เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่รอดครับ อย่างนี้ โอ้โอโอ้โห นี่ไง อุ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เด็กอายุ สิบห้า ปี Edward Morris ถูกพบว่าเป็นศพอยู่ในท่อระบายอากาศของ Freddy Fazbear ครับ จูเนียร์ด้วย เออ น่าจะเป็นอ้างอิงจากภาคสองเลย หลังจากที่มีคนหลายๆคนเนี่ยทำการบ่นมาว่าได้กลิ่นเหม็นๆ คลุ้งอยู่ทั่วร้านพิซซ่าไปหมดเลยครับ มันคือกลิ่นของศพ Edward Morris นั่นเอง โอ้ไม่นะ Edward Morris หายตัวไปหลังจากที่เพื่อนของเขาเนี่ยทำการท้าเขาให้ทำการมาซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่นี้ จนกระทั่งพื้นที่นี้มันได้ปิดลงแล้วครับ เพื่อทำการหาหลักฐานอะไรบางอย่าง เพราะว่าพื้นที่นี้มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ผีสิงประมาณนั้นเลยนะครับ เอาง่ายๆ คือมันเป็นเหมือนร้านพิซซ่าผีสิงอ่ะ แล้วก็มีคนมาท้าล่าท้าผีที่นี่นะครับ แล้วก็ดันมาเจอวิลเลียมอาฟตันจริงๆ ประมาณนั้น โอ้ไม่น่าเลย อันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ เป็นเรื่องราวหลัง The Missing Incident น่ะ เออ นะครับ ที่วิลเลียมอาฟตันทำการสังหารเด็ก ห้า คนแรก แล้วก็ยัดศพเข้าไปในหุ่นเฟรดดี้ บอนนี่ ชิก้า ฟ็อกซี่ แล้วก็ตัวโกลเด้นเฟรดดี้เนาะ นะครับ โอ้ แม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนขนาดนั้น ในเรื่องที่ว่าครอบครัวเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะทำการฟ้องร้องต่อร้านพิซซ่าแห่งนี้หรือเปล่า แต่ว่าทาง Fazbear Entertainment เองเนี่ยก็ให้ state มาเลยครับ ก็คือทำการบอกอย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขาจะไม่รับผิดชอบต่อการตายของเอ็ดเวิร์ดครับ เพราะว่าเขาปิดที่นี่ไปตั้งนานแล้วไง คือมันเป็นความอยากรู้อยากเห็นของเด็กแต่เพียงผู้เดียวนะครับ แล้วก็แม้แต่เรื่องผู้ชายที่ใส่ชุดสีเหลืองเนี่ยเขาก็ไม่รับผิดชอบต่อเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ว่าแต่ วิลเลียมอัฟตันคือเขามาอยู่ที่นี่ตลอดอย่างนี้เหรอ น่าสนใจครับ นี่ไง อือหือ นี่คือการประกาศสาธารณะนะครับ ให้ระวังไว้ว่ามันจะเกิดเรื่องอันตรายถ้าอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามที่คุณไม่ควรอยู่ครับ คุณควรไม่เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงแบบนั้น อยู่ในที่ที่ปลอดภัย ฉลาดเข้าไว้ แล้วก็อยู่ห่างๆจากบุคคลนี้เอาไว้นั่นเองนะครับ จงอยู่ให้ห่างจากชายชุดเหลือง แต่ไม่ใช่ Baby in Yellow นะครับ <laughs> นะ โอ้โห อุ๊ย ได้ยินเสียงร้องไห้ครับ น่าจะเป็นเสียงร้องไห้ของ Edward Morris แน่นอนอะ ชัวร์เลยอะ โอ้ย ดู กลัวมันจะพุ่งมาเนี่ยนะครับ จบแล้ว ว้าว เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเลยครับ อันนี้บอกตามตรงเลยว่าถึงแม้ว่าจะเพียง เจ็ด นาทีเท่านั้น ซึ่งเอาจริงก็ถือว่ายาวมากแล้วนะครับ แต่ว่าบอกตามตรงว่าฝีมือเขาไม่ตกจริงๆครับ เขาทำออกมาได้สุดยอดระดับคับแก้วอีกอันหนึ่งแล้ว โดยถ้าให้สรุปเลยครับ นี่คือ found footage หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายที่ถูกถ่ายไว้โดย Edward Morris ครับ ซึ่งเขานั้นก็ได้ถูกไล่ล่าจากตัว Springtrap หรือว่าวิลเลียมอาฟตันสปริงบอนนี่ประมาณนั้นและช่วงเวลาของไทม์ไลน์น่าจะอยู่ในประมาณปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ ซึ่งก็เป็นช่วงหลังจากที่วิลเลียมอาฟตันทำการเริ่มฆ่าเด็ก ห้า คนแรกไป ซึ่งถ้ามันจะยัดอยู่ในไทม์ไลน์ของ Battington ตรงไหนเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงแรกๆของซีรีส์นี้เลยครับ และก่อนที่เราจะจากกันไปครับ ผมขอให้ทุกคนทำการเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์คลิปของ Battington กันหน่อยนะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนเขาไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปผมด้วยละกันนะครับ ทำทั้งสองจุดเลยนะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้มันน่ากลัวไหม มันทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุกได้หรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้ให้ระบบอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันรันได้แบบหนักหน่วงมากขึ้น แต่จนกว่าจะถึงวันนั้นครับ ผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ